สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ดีแล้วก็ง่ายมากๆด้วยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ วัตถุดิบที่เราจะนำมาใช้ มีน้อยมากๆเลยค่ะ มีแค่2อย่างเองค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้สำหรับครีมสูตรนี้นะคะ ใช้แล้วรับรองการันตีได้เลยค่ะเพื่อนๆ หน้าเพื่อนๆจะขาวใสกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเพื่อนๆใช้ครีมสูตรนี้ ก่อนที่เราจะไปทำครีมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะเพื่อนๆว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่คือข้าวสารนะคะ ประมาณ1กำมือ เพื่อนๆจะใช้ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปล้าง ทำความสะอาดสัก2น้ำนะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำหรือว่าเพื่อนๆจะแช่ข้ามคืนได้ ยิ่งดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเวลาเอาข้าวไปล้างนะคะแค่ทำความสะอาดข้าวก่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆข้าวที่เราเอาไปแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาขยี้แบบนี้เพื่อนๆเนี่ยมาขยี้แบบนี้ให้ วิตามินข้าวเขาออกมาเยอะๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆขยี้แบบนี้แล้วก็เพื่อนๆก็ไปกรองเอาแต่น้ำนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆน้ำซาวข้าว น้ำหมักข้าวหรือว่าน้ำแช่ข้าวเนาะ ที่เราเอาไปกรองมาแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาทำส่วนผสมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ครีมสูตรนี้ ใช้ดีมากๆเลยนะคะครีมน้ำนมข้าวสูตรนี้นะคะเพื่อนๆจะทำให้หน้าเด้งหน้าขาวใสแบบสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ น้ำข้าวเนี่ยค่ะเขาจะทำให้หน้าเราเนี่ยผิวหน้าเราเนี่ยขาวใสไวไวอย่างมากๆเลยนะคะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวเพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะถ้าใช้ไม่หมด ถ้ามีแผ่นมาร์กหน้าแบบกลมๆอ่ะเพื่อนๆเอาลงมาแช่ในน้ำตรงนี้เลยแล้วแผ่นมาร์กหน้าเขาจะกินน้ำให้อิ่มเขาจะอิ่มตัวเขาจะอืดใช่ไหมคะเพื่อนๆเอาไปมาร์กหน้าเพื่อนๆจะเห็นผลในแผ่นแรกเลยว่าหน้าเราจะขาวใสอยากเห็นได้ชัดเลยนะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวเนี่ยเขาจะวิตามินเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ ในส่วนผสมก็มีน้อยนิดมากมีน้อยอย่างมากนะคะเพื่อนๆไม่ทำให้ยุ่งยากค่ะง่ายแต่ดีมากๆค่ะสูตรนี้ เจลจะใช้อยู่ที่เจลว่านหางจระเข้จะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชาแล้วแต่เพื่อนๆว่า จะทำมากทำน้อยนะคะเพิ่มอัตราส่วนได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่คือ1ช้อนชานะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาเหลวเกินไปเราก็สามารถเพิ่มเจลได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำซาวข้าว ยิ่งถ้าเราใช้น้ำข้างล่างเขาอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเขานอนตัวแล้วก็เราก็ไปรินน้ำใสเขาออกแล้วเราก็เอาน้ำข้นๆอ่ะเฉพาะน้ำข้นๆอ่ะ ยิ่งดีมากเลยค่ะวิตามินเยอะเลยค่ะน้ำตรงนั้นนะคะเพื่อนๆจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะเพื่อนๆน้ำซาวข้าว ถ้าเพื่อนๆอยากทำเยอะ ก็ทำได้นะคะเพราะว่าครีมสูตรนี้ ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยค่ะครีมสูตรนี้สามารถเก็บไว้ได้นานมากเลยนะคะเพื่อนๆครีมสูตรนี้ เก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยนะคะเพื่อนๆ การันตีเลยค่ะสูตรนี้ใช้แล้วเห็นผลค่ะหน้าใสจริงค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเราก็มาตีให้เขาเข้ากันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะตักเนื้อครีมเขาให้ดูนะเพื่อนๆเนื้อครีมเขาจะสวย ใสเนียนสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะ ทาให้ดูมาดูวิธีการใช้กันเลยนะครับ นี่นะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะเนื้อครีมเขาจะใสเนียนสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ พอเพื่อนๆทำเสร็จแล้วเพื่อนๆก็หากระปุกอันเล็กๆอย่างนี้ มาใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆเนื้อเขาจะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทาเข้าไปเย็น เนี่ยเพื่อนๆ เขาจะหอมน้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนๆทาไปเลยเช้าเย็นก่อนนอนได้เป็นปกติไม่ต้องล้างออกสูตรนี้ไม่มีการแสบหน้าไม่มีการแพ้ใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆขนาดเจลหางจระเข้เราก็สามารถทาได้แบบเวลาเรานอนกลางคืนเราทาเฉพาะเจลอ่ะไม่ต้องมีส่วนผสมอย่างอื่น เราก็ยังทาได้นะคะเพื่อนๆ จะทำให้หน้าเราใสมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เกลแบบเนี้ยเกลแบบ เกลว่านหางจระเข้สดๆแบบเนี้ยก็ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเกลแบบสำเร็จรูปเพื่อนๆก็ใช้เกลแบบ เกลสดแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆตัดออกแล้วก็ให้เขายางเหลืองๆตัวนี้เขาออกหมดก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็มาลอกเอาแต่เกลข้างในเขา แต่ว่าเนื้อครีมเขาจะไม่สวยเท่าเจลสำเร็จรูปค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆนี่จะเอาใส่กระปุกให้ดูนะคะเพื่อนๆ เขาจะสวยมากๆเลยค่ะเนื้อครีมเขาเพื่อนๆนี่ค่ะ เพื่อนๆทำมากทำน้อยเพื่อนๆสามารถเพิ่มอัตราส่วนได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเนื้อครีมเขาจะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเขาจะใสสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนื้อครีมเขา เก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยนะคะครีมสูตรนี้ใช้ได้นานมากๆค่ะเก็บไว้ได้นานมากๆค่ะเพื่อนๆจะทำเยอะกว่านี้ก็ทำได้นะคะ แต่อันนี้ตลับมันเล็กค่ะแค่ 5 ml เองค่ะเพื่อนๆจะทำเก็บไว้เยอะได้ค่ะเพราะว่าสูตรนี้เก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้ามีครีมดีๆสูตรดีสูตรเด็ดจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อน